สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับพาคุณผู้ฟังนั้นไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจนะครับวันนี้มีนำมาฝากกันเช่นเคย ไปดูในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นเรื่องราวของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับที่เดินหน้าช่วยประชาชนให้มีบ้านเป็นของตนเองสนับสนุนเปลี่ยนขยะเป็นเงินสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับแล้วก็การเคหะทั่วประเทศด้วยครับสำหรับเรื่องราวนี้นะครับทางด้านของนายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ลงพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วครับเพื่อตรวจเยี่ยมความคืบหน้าโครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชนเชิงสังคมจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอีกทั้งยังได้พบปะพูดคุยและก็มอบจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพนะครับหรือว่า อี เอ็ม เนี่ยให้กับชาวชุมชนครับโดยมีทางด้านของนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็รวมไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับเข้าร่วมลงพื้นที่ในครั้งนี้ด้วยซึ่งทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็บอกว่าครั้งนี้เนี่ยก็ได้มีโอกาสมาตรวจเยี่ยมโครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชนเชิงสังคมจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับหรือว่าอู่ยาหนึ่งเนี่ยนะฮะนับเป็นครั้งแรกของตนเองในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แต่ได้มาในหลายครั้งแล้วในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสำหรับจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยนะครับก็บอกว่ามีผู้มากประสบการณ์เนี่ยเกินร้อยละยี่สิบแล้วก็นับเป็นสังคมผู้สูงอายุโดยแท้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยการดูแลสุขภาพกายและใจแข็งแรงย่อมเป็นเรื่องที่สำคัญและครั้งนี้เนี่ยตนเองก็ตั้งใจมาพบปะพูดคุยกับชาวชุมชนโครงการเคหะชุมชนแห่งนี้นะครับซึ่งก็มีศักยภาพมากมายโดยต่อจากนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นไปได้นะครับว่าโครงการที่อยู่อาศัยทั้งประเทศของการเคหะแห่งชาติเนี่ยจะหันมาเริ่มคัดแยกขยะกันนะครับไม่ว่าจะคัดแยกขยะเปียกขยะรีไซเคิลหรือขยะพลาสติกนะครับโดยจะได้เปลี่ยนเนี่ยในเรื่องของขยะให้เป็นเงินนะครับซึ่งทุกวันนี้เนี่ยมีการนำขยะมาทำเสื้อที่สวมใส่ได้แล้วก็สร้างรายได้จากขยะได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็จะนำแนวคิดหลักเรื่องความยั่งยืนมาประยุกต์ในโครงการชุมชนเคหะนะครับโดยรายได้จากการคัดแยกขยะนั้นก็จะนำมาเป็นรายได้ให้กับพี่น้องชาวชุมชนโดยเฉพาะผู้สูงอายุแล้วก็จะได้มีการทำกิจกรรมร่วมกันถือเป็นหัวใจหลักนะครับในการที่จะทำให้สังคมเนี่ยมีคุณภาพทั้งนี้เนี่ยทางด้านของนายวราวุฒิศิลปะอาชานะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็บอกกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะครับว่า โครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชนเชิงสังคมจังหวัดสุพรรณบุรีหรือว่าอู่ยาหนึ่งเนี่ยนะครับในความดูแลของการเคหะแห่งชาติตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลดอนกำยานอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีก็ประกอบด้วยบ้านจำนวนทั้งสิ้นเนี่ยสามร้อยยี่สิบสองหน่วยแบ่งเป็นบ้านแฝดสองชั้นจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบแปดหน่วยนะครับเนื้อที่ยี่สิบเอ็ดตารางวาราคา แปดแสนสองหมื่นแปดพัน บาทบ้านแฝดสองชั้นสำหรับผู้สูงอายุยี่สิบแปดหน่วยเนื้อที่ยี่สิบเอ็ดตารางวาราคา แปดแสนสองหมื่นแปดพัน บาทและบ้านแถวสองชั้นจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบหกหน่วยเนื้อที่สิบหกตารางวาราคา หกแส นเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับขณะนี้ในความคืบหน้างานก่อสร้างเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็มีผลการดำเนินการก่อสร้างแล้วเนี่ยร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดสี่เจ็ด ก็ใกล้ที่จะแล้วเสร็จแล้วนะครับและผลการดำเนินงานขายเนี่ยนะครับมีการทำสัญญาจะซื้อจะขายแล้วเนี่ยจำนวน สองร้อยสามสิบแปด หน่วยแล้วก็ยังมีบ้านว่างคงเหลืออยู่จำนวน แปดสิบสี่ หน่วยนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูกันต่อนะครับในเรื่องราวของกระทรวงมหาดไทยนะครับที่มีการเปิดเผยว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยนั้นต้องทำงานเชิงรุกด้วยความรวดเร็วมีความพร้อมขับเคลื่อนงานในทุกมิตินะครับเพื่อแก้ปัญหาในพื้นที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขทำให้ประชาชนมีความอุดมสมบูรณ์พูนสุขโดยทั่วหน้านะครับทางด้านของนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ได้เปิดเผยถึงวิธีการทำงานของเจ้าหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยนะครับตามที่ทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้กล่าวในโอกาสพบปะข้าราชการนะครับเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมาความว่าผมเป็นคนทำงานวันนี้สั่งงานวันนี้ต้องเสร็จเมื่อวานเพราะงั้นก็ขอให้ทุกคนได้มีความมั่นใจเป็นเครื่องเตือนใจนะครับให้กับเจ้าหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยต้องทำงานด้วยความรวดเร็วและก็มีความพร้อมอยู่เสมอนะครับที่สำคัญครับต้องทำงานเชิงรุกเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาถ้าเข้าใจเข้าถึงพี่น้องประชาชนแล้วปัญหาต่างๆตลอดจนความต้องการของพี่น้องประชาชนในทุกเรื่องก็จะสามารถพัฒนาและก็ดำเนินการได้ทันทีนะครับอะไรที่ยังแก้ไขไม่ได้ก็ต้องมีการสื่อสารสร้างความเข้าใจต่อพี่น้องประชาชนต่อสาธารณชนสอดคล้องกับหลักปฏิบัตินะครับที่ทางด้านของคนมหาดไทยเองได้รับการบ่มเพาะถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นมาโดยตลอดว่ารอบรู้รวดเร็วริเริ่มแล้วก็เร่งรัดนะครับดังที่ท่านวินยูอังคณารักษ์นะครับอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยได้เคยกล่าวเอาไว้นอกจากนี้แล้วนะครับทางด้านของปลัดกระทรวงมหาดไทยเองก็ยังเน้นย้ำนะครับว่าหลายคนอาจจะตั้งข้อสงสัยว่าเมื่อวานนี้งานจะเสร็จได้อย่างไรในเมื่อสั่งงานวันนี้นะครับแต่ข้าราชการกระทรวงมหาดไทยทุกคนในฐานะข้าราชการประจำนะครับผู้มีความมุ่งมั่นตั้งใจสอบคัดเลือกเข้ามารับราชการนะครับด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นทำงานเพื่อประชาชนจนกว่าจะเกษียณอายุราชการต่างก็รู้กันอยู่ก่อนแล้วนะครับว่าข้าราชการกระทรวงมหาดไทยนั้นมีภาระหน้าที่อันหนักหน่วงนั่นก็คือทุกปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนคือหน้าที่ของคนมหาดไทยงานของทุกกระทรวงทบวงกรมที่ลงสู่พื้นที่ก็คืองานของคนมหาดไทยดังนั้นพวกเราในฐานะข้าราชการประจำนะครับก็จะต้องมุ่งมั่นทุ่มเททำงานแบบรองเท้าสึกก่อนกางเกงขาดมีใจมี passion นะครับในการที่จะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนโดยไม่ยึดเรื่องเวลาเป็นข้อจำกัดของการทำงานเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่ดีก็คือการคิดได้เริ่มสร้างสรรค์นำเสนอสิ่งที่ดีเพื่อให้ผู้บังคับบัญชาได้เห็นชอบตามที่เราได้คิดได้เสนอนะครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยเองเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดผู้บริหารระดับสูงเนี่ยต้องเป็นผู้นำต้องทำก่อนต้องรู้ลึกรู้กว้างนะครับถึงเรื่องที่จะขับเคลื่อนเพื่อนำไปสื่อสารกับนายอำเภอในฐานะเป็นผู้นำของพื้นที่และก็ภาคีเครือข่ายซึ่งมีนัยยะว่า ผู้นำทำงานต่างๆลำพังเพียงคนเดียวเนี่ยไม่ได้นะครับต้องมีทีมงานจากเจ็ดภาคีเครือข่ายทั้งภาคราชการภาคผู้นำศาสนาภาควิชาการภาคเอกชนภาคประชาสังคมภาคประชาชนภาคสื่อสารมวลชนช่วยกันขับเคลื่อนงานและที่สำคัญเนี่ยต้องเร่งรัดติดตามการขับเคลื่อนงานนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าทุกภาคส่วนเนี่ยได้ช่วยกันทำหน้าที่ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนได้อย่างถูกต้องตามหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรก็คือร่วมคิดร่วมพูดคุยร่วมทำร่วมแก้ปัญหาร่วมรับประโยชน์ทำให้ประชาชนมีความอุดมสมบูรณ์พูนสุขโดยทั่วหน้านะครับซึ่งหากทุกคนสามารถที่จะทำได้อย่างนี้แล้วเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้กล่าวเอาไว้นั่นเองนะครับทีนี้ไปดูในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมกันบ้างนะครับที่มีการเปิดเผยถึงตลาดน้ำกรุงเก่าวัดท่าการร้องย้อนยุควิถีริมน้ำของชาวอยุธยาหนึ่งในการยกระดับสิบตลาดบกหกตลาดน้ำสืบสานวัฒนธรรมไทยก็มีเมนูแนะนำนะครับอย่างก๋วยเตี๋ยวกะลาปลาต้มเค็มนะครับแล้วก็มีของดีประจำจังหวัดนะฮะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการแสดงเอกลักษณ์ไทยที่สวยงามนะครับซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมเองก็สนับสนุนในการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้แก่ชุมชนด้วยนะครับทางด้านของนางโชติกาอัครกิจโสภากุลรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เป็นประธานในการเปิดตัวสิบตลาดบกหกตลาดน้ำสืบสานวัฒนธรรมไทยประจำปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับที่ตลาดน้ำกรุงเก่าวัดท่าการร้องโดยมีผู้นำศาสนานะครับรวมไปถึงรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับเข้าร่วมในพิธีเปิดในครั้งนี้ด้วยนะครับที่ตลาดน้ำกรุงเก่าวัดท่าการร้องตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับโดยมีกิจกรรมซึ่งก็ประกอบด้วยการแสดงศิลปะวัฒนธรรมการเยี่ยมชมการสาธิตภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมนะครับ ซีพอร์ต หรือว่า ซี ซี พอร์ต รวมไปถึงเยี่ยมชมตลาดน้ำกรุงเก่าวัดท่าการร้องด้วยนะครับซึ่งทางด้านของรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมก็บอกว่าทางกระทรวงเองเนี่ยนะครับปรับบทบาทสู่กระทรวงสังคมกึ่งเศรษฐกิจสร้างความเข้มแข็งให้แก่ระบบเศรษฐกิจฐานรากของชุมชนมุ่งยกระดับตลาดน้ำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจของประชาชนนะครับเน้นการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรมโดยในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นี้เนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมเองก็ได้ดำเนินโครงการคัดเลือก สิบ ตลาดบก หก ตลาดน้ำสืบสานวัฒนธรรมไทยคัดเลือกตลาดน้ำที่มีความเข้มแข็งทั้งด้านสถานที่และชุมชนพร้อมร่วมมือร่วมใจพัฒนายกระดับตลาดน้ำจำนวน หก แห่งนะครับซึ่งก็นับว่าเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งตลาดน้ำกรุงเก่าวัดท่าการร้องตำบลบ้านป้อมนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในหกตลาดน้ำสืบสานวัฒนธรรมไทยประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ขอขอบคุณหน่วยงานองค์กรทุกภาคส่วนแหละครับที่ให้ความสำคัญแล้วก็ผลักดันในการขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมในพื้นที่ จนประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ และก็ขอชื่นชม แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้นำนะครับ ผู้ขับเคลื่อนตลาดน้ำ และก็ชาวตลาดน้ำกรุงเก่าวัดท่าการร้อง ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจในการขับเคลื่อนตลาดน้ำจนประสบผลสำเร็จ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ และก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าตลาดน้ำกรุงเก่าวัดท่าการร้อง มีผู้นำแล้วก็เครือข่ายการทำงานที่เข้มแข็ง ชุมชนมีทุนทางวัฒนธรรมที่เป็นตลาดน้ำที่ล้ำค่านะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวเชื่อมโยงที่หลากหลายน่าสนใจ คนในชุมชนมีความรักนะครับ มีความสามัคคี สามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แล้วก็มีความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยว แล้วก็ผู้มาเยือนเนี่ยเป็นอย่างดีทีเดียว ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวเนี่ยก็เป็นไปตามประกาศกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ได้มีการคัดเลือกตลาดบกและตลาดน้ำ ส่งเสริมอัตลักษณ์ชุมชน อัตลักษณ์ไทย สู่เส้นทางท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม สิบ ตลาดบก หก ตลาดน้ำ สืบสานวัฒนธรรมไทยนะครับ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยมีตลาดบกและตลาดน้ำที่ได้รับการคัดเลือกเนี่ยจำนวน สิบหก แห่งครับ ประกอบด้วยตลาดบก สิบ แห่งได้แก่ ตลาดเก่าหัวตะเข้ที่กรุงเทพนะครับ สอง คือตลาดคลองบางหลวงที่กรุงเทพเช่นเดียวกัน สาม ตลาดจีนซากแง้วจังหวัดชลบุรี สี่ ตลาดวัฒนธรรมชุมชนวัดศรีสุพรรณจังหวัดเชียงใหม่ ห้า ถนนคนเดินกาดข่วงเมืองน่านนะครับที่จังหวัดน่าน หก ตลาดสู้ศึกคึกคักจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เจ็ด ตลาดเชียงคานเมืองศรีสันวัฒนธรรมริมโขงจังหวัดเลย แปด ตลาดริมน้ำคลองแดนนะครับ ชุมชนวิถีพุทธคลองแดนที่จังหวัดสงขลา เก้า ตลาดตรอกโรงยานะครับ หรือว่าถนนสั้นตำนานยาวที่จังหวัดอุทัยธานี สิบ ก็คือตลาดเขมราชธานีจังหวัดอุบลราชธานี ทางด้านตลาดน้ำหกแห่งครับได้แก่หนึ่ง ตลาดน้ำกรุงเก่าวัดท่าการร้องที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ สอง คือตลาดน้ำกลางปากกวางโจวนะครับที่จังหวัดเพชรบุรี สาม ตลาดน้ำเหล่าตักลักจังหวัดราชบุรี สี่ ตลาดน้ำคลองแหจังหวัดสงขลานะครับ ห้า ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งจังหวัดสมุทรปราการ และหกก็คือตลาดน้ำอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับโดยจะดำเนินการจัดพิธีเปิดตัว สิบ ตลาดบก หก ตลาดน้ำสืบสานวัฒนธรรมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนนี้จนถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้แหละครับ เพื่อยกระดับให้รู้จักในวงกว้าง เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับประชาชน จากการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรม ผ่านตลาดบกและตลาดน้ำ ซึ่งทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยก็บอกว่าหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในพื้นที่ตลาดน้ำ สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับประชาชน สร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานราก สร้างความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนเนี่ยให้แก่ชุมชนและก็ประเทศชาติ พร้อมทั้งเป็นการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมไทย ปลูกฝังให้แก่เยาวชน ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้ตระหนักถึงคุณค่าและก็ความสำคัญของศิลปวัฒนธรรมนำไปสู่การอนุรักษ์สืบสาน โดยการนำทุนทางวัฒนธรรม พัฒนาสินค้าและบริการทางวัฒนธรรม พระพิพิธศาสนกิจวิธานครับ เจ้าคณะอำเภอบ้านแพรก เจ้าอาวาสวัดท่าการร้องก็บอกด้วยนะครับว่าตลาดน้ำกรุงเก่าวัดท่าการร้องเนี่ยเปิดบริการเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับจากการริเริ่มของตัวท่านเองนะครับร่วมกับชาวบ้านก่อตั้งตลาดน้ำกรุงเก่าวัดท่าการร้องขึ้นนะครับเพื่อที่จะเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกแห่งหนึ่งนะครับซึ่งนักท่องเที่ยวที่มาเยือนเนี่ยจะได้สัมผัสกับบรรยากาศวิถีชีวิตของชาวอยุธยาริมน้ำในอดีตจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนับเป็นจังหวัดที่มีชื่อเสียงนะครับเป็นที่ยอมรับของทั้งชาวไทยและต่างชาติในการมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่สมบูรณ์การจัดกิจกรรมเปิดตัว สิบ ตลาดบวก หก ตลาดน้ำสืบสานวัฒนธรรมไทยเนี่ยจึงถือเป็นการส่งเสริมสนับสนุนการอนุรักษ์ฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวตลาดน้ำแล้วก็การท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมในพื้นที่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับพร้อมทั้งเป็นการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยปลูกฝังให้แก่เยาวชนประชาชนทั่วไปเนี่ยได้ตระหนักถึงคุณค่าแล้วก็ความสำคัญของศิลปะวัฒนธรรมนำไปสู่การอนุรักษ์สืบสานและการนำทุนทางวัฒนธรรมเนี่ยมาพัฒนาสินค้าและบริการทางวัฒนธรรมเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจสร้างความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนให้แก่ชุมชนนั่นเองนะครับซึ่งตลาดแห่งนี้เนี่ยนะครับเปิดให้บริการมากว่า สิบสาม ปีจนถึงปัจจุบันตั้งอยู่ที่บริเวณหลังวัดท่าการร้องติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับบริหารจัดการโดยวัดท่าการร้องเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยนะครับประชาชนในชุมชนเนี่ยมีพื้นที่ในการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์แล้วก็อาหารในท้องถิ่นรวมทั้งเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนด้วยนั่นเองนะครับซึ่งตลาดนั้นก็เปิดให้บริการในวันเสาร์และวันอาทิตย์แล้วก็รวมไปถึงวันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นนั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ กองทัพไทยเปิดรับสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณสมบัติเป็นทหารกองเกินที่มีอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีบริบูรณ์คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นทหารกองเกินที่มีอายุ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเก้า ปีบริบูรณ์คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเป็นผู้ผ่านการตรวจเลือกแล้วแต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการเป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ไม่พิการทุพพลภาพหรือมีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหารตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติรับราชการทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สามารถสมัครด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช ตั้งแต่บัดนี้ถึง ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้าน